ชินจังจอมแก่นตอนภาษาอังกฤษแสนสนุก Love Love Diary การบ้านฤดูร้อนแห่งวุ่นวายวันที่10เดือน1วันนี้เป็นวันที่ผมจะต้องไปเรียนภาษาอังกฤษได้เจอกับคุณครูคนสวยด้วยแหละ ตื่นแล้วชินโนสุเกะชินโนสุเกะตื่นเอ้า อะไรเนี่ย ทำไมเด็กคนนี้เนี่ยทำไมตื่นเร็วกว่าปกติแฮะมีอะไรหรือเปล่าเนี่ยอ๋อ จริงด้วยนะวันนี้อ่ะเป็นวันที่ลูกจะต้องไปเรียนภาษาอังกฤษนี่นาแสนสนุกที่มีคุณครูคนสวยมาสอนสินะแหมก็ว่าอยู่ว่าทำไมเด็กคนนี้ตื่นเร็วจังเลยเดี๋ยวเรามาทำกับข้าวรอชินจังกันดีกว่า กับข้าววันนี้ก็เป็นไก่ทอด ดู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 เอ้าชินจังตื่นตั้งแต่เมื่อไหร่จ๊ะตื่นตั้งแต่ตี 5ละค่ะนี่ชุบนี่แหมเก่งจังเลยนะจ๊ะขาวหน้าก็ให้มันเป็นอย่างนี้ด้วยนะไม่หรอกครับถ้าแค่มีคุณครูสวยๆก็พอแล้วนะ อาชินจังมากินข้าวได้แล้วจ้า โอ้ อร่อย แม่ครับนี่รถโรงเรียนยังไม่มาอีกเหรอโอ้ยก็มันยังเช้าไปชินโนสุเกะรีบอะไรของลูกเนี่ยก็ผมอยากไปหาคุณครูสวยๆนี่ Hello how are you สวัสดีครับคุณครู สวัสดีจ้ะชินจัง เดี๋ยวเรามาแต่งงานกันนะโอ้จะดีเหรอครับไม่เป็นไรจ้าเรามาเรียนภาษาอังกฤษสนุกสนุกกันดีกว่านะ โอ้ยเจ้าเด็กคนนี้เนี่ยโตไปจะเป็นยังไงมั่งกันเนี่ยเป็นห่วงชะมัดเลย โอ้โหโอ้มาแล้วมาแล้วโอ้โหโอ้โหชินโนสุเกะทำตัวให้มันดีๆหน่อยได้ไหม โอ้คุณครูโยชินางะ สวัสดีจ้ะชินจังวันนี้น่าตื่นเต้นไหมจ๊ะ โอ้ครูครับ ครูว่านะพอไปถึงแล้วขอแต่งงานกับคุณครูคนนั้นได้ไหมครับนี่ชินโนสุเกะ เฮ้ยในที่สุดก็ไปสักทีนะชินโนสุเกะนี่นะจะไปขอแต่งงานทำไมกันเล่าเอาล่ะนักเรียนนี่ก็คือคุณครูที่จะมาสอนพวกเรานะจ๊ะโอ้โห อ้าวหูยโอ้โหย ขอเชิญคุณครูแนะนำตัวเลยนะคะ สวัสดีจ้าเด็กๆทุกคนจ้าฉันมีชื่อว่าแอนเจล่านะโอ้แอนเจล่าจัง เฮ้ย ชิโนสุเกะอ้าวหนูไงจ๊ะ คือว่านะครับครูน่ะเรื่องสนใจเรื่องความลับหรือเปล่าครับ เอ๋ระหว่างภูเขากับทะเลจะไปเดทที่ไหนกันครับคุณครูครับชิโนสุเกะทำอะไรของนายเนี่ยชิโนสุเกะ ชินจังไปนั่งที่ไหมจ๊ะโอ้ครูคะผมชื่อโนฮาร่าชินโนสุเกะ5 ขวบเป็นผู้ชายที่ชอบต้นหอมลงในนัตโตะครับ <laughs> ฉันชอบเด็กที่ร่าเริงแบบนี้จังเลยนะ เจ้าหมอนี่เนี่ยมาถึงก็จีบครูเลยนะ เอาล่ะเด็กๆจ๋าเดี๋ยวครูนะจะเขียนบนกระดานให้นะจ๊ะว่าคำนี้เป็นคำอะไรนะโอ้ ผมอะเคยเรียนมาบ่อยแล้วล่ะว่าเป็นคำอะไรนะโอ้ฉันจะรู้ไหมเนี่ยนะไม่รู้เลยนะมาซาโอคุงถึงจะไม่รู้ไหนก็ลองฝึกไปก่อนถ้าฝึกเยอะๆก็จะได้ก็ได้นะ ขอบใจนะคะซามะคุงแม้ไม่เป็นไรหรอกนะเอาล่ะเด็กๆจ้าเดี๋ยวครูเขียนแล้วนะชึบชึบแล้วก็ชึบเอาล่ะเด็กๆจ้าตัวนี้เป็นตัวอะไรเอ่ยเอครับโอ้ถูกต้องเลยจ้าหนูชื่ออะไรเหรอคาสมาโทรุครับแหมคาสมาคุงนี่เก่งจังเลยนะจ๊ะ ก็คาสมาคุงนี่เรียนกวดวิชาภาษาอังกฤษนี่เนาะ ไม่เป็นไรหรอกนะเดเน่จังผมเองก็ตอบได้นะคะผมก็ตอบได้โอ้ A B C D E F G H I J K L M N O P แม่ชิโนสเกะคุงเนี่ยสุดยอดไปเลยนะ โอ้ยชิโนสุเกะเนี่ยนะ เอาล่ะเด็กๆจ๋าต่อไปนะก็คือครูนะจะวาดรูปอะไรก็ได้นะแล้วให้นักเรียนตอบเป็นภาษาอังกฤษนะจ๊ะครูวาดมาแล้วนี่คืออะไร What is this นี่คืออะไรจ๊ะ อ๋อ ผมครับ Apple แปลว่า Apple ครับโอ้ยเก่งจังเลยนะจ๊ะคาสมะคุงเนี่ย ผมเก่งสินะครับโอ้คาสมะคุงเนี่ยนะอ่านไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่นะเอ้ยจะเอ้ยโอ้ไม่เหมือนฉันหรอกนะฉันอ่านได้แองโกอีโตอะไรสักอย่างเนี่ยแหละนะอย่ามาตัดสินเอาเองนะยะ ทุกคนเงียบๆกันหน่อยนะจ๊ะ เอาล่ะต่อไปนะจ๊ะครูน่ะจะให้นักเรียนนะร้องเพลงเด็กอะไรก็ได้นะจ๊ะที่ตัวเองชอบนะโอ้ผมได้แล้วนะว่าไงจ๊ะชินโนสุเกะคุงผมได้แล้วนะครับก็คือเพลงนี้เลย 666 Wi-Fi password ของฉันที่เธออยากใช้ ชินโนสเกะคุงจ้าคือว่านะมันเป็นเพลงของวงบัสนะจ๊ะที่ครูจะให้ ร้องอ่ะก็คือเพลงของเด็กนะจ๊ะโอ้อ๋อผมรู้แล้ว A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z. Now I know my ABC. Next time you see reach me. โอ้ยเก่งมากเลยนะจ๊ะชินโนสเกะคุงครูจะให้รางวัลเลยนะจ๊ะอุ้ยอะไรกันเนี่ยชินโนสุเกะร้องตั้งแต่เมื่อไหร่กันเนี่ยเอาล่ะเดี๋ยวเริ่มใหม่นะจ๊ะเริ่มได้ใครจะเอาก่อนจ๊ะ ฉันอาจจะทำไม่ได้ก็ได้นะ รู้แล้วครูครับครูครับ ไม่จ้ามาซาโอะจัง ผมรู้แล้วครับว่าจะเอาเพลงอะไรเอาเพลงนี้เลย This is my happy song I like to sing it all day long All to do the ones then you can sing along. Happy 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 happy. โอ้เก่งมากเลยจ้า โอ้ผมด้วยผมด้วยผมด้วยผมร้องเป็นครับผมร้องเป็นว่า Hello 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 how are you Hello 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 how are you I'm good I'm great I'm wonderful I'm good I'm great I'm wonderful. Hello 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 how are you Hello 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 how are you I'm tired I'm hungry I'm not so good I'm tired I'm hungry I'm not so good. Hello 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 how are you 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 แหมโบจังเนี่ยก็เก่งมากเลยนะ โบจังนี่นายเก่งมากเลยนะเบอไม่เป็นไรหรอกนะ เนเน่ได้แล้วนะคะ เอาไหนเนเน่จังร้องมาสิจ้าของเนเน่เป็น Hello Hello What's your name? Hello Hello What's your name? My name is Nene. My name is Kasma. Nice to meet you. Hello Hello What's your name? Hello Hello What's your name? My name is Shinjang. My name is Bojang. Nice to meet you. Hello Hello What's your name? Hello Hello What's your name? My name is Bojang. My name is Maso. Nice to meet you. แหมเนเน่จังแล้วก็เก่งมากเลยจ้า ทุกคนเนี่ยดีมากเลยนะอ่ะต่อไปชินโนสเกะคุงจ้า ผมร้องได้แน่นอน A B C D E F G คือว่าจะมันไม่ใช่อย่างนั้นหรอกจ้ะโอ้ผมร้องได้แล้วครับมันคือเพลงนี้เลย เพลงอะไรจ๊ะโอ้สามสี่ step watch your step watch your step โอ้นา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  step watch your step watch your step โอ้ย watch your step watch your step อ๋อ watch your step watch your step watch your step โปรดอย่าประมาทนะไม่งั้นจะตกหลุมรักเอา watch your watch your step watch your step เอ้ watch your step วัสวิมาคริสคุณพลชุติวัฒน์เฮียจิวชายานนท์นัทธากิจพุทธชัย เดชวัฒน์อาชีรากรชันที่ฮิมาสุ BUS but it well BUS but it well โอนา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  you on fire แต่ฉันไม่แพ้เธอ baby ไม่คิดเธอละมาหรอ I'll make you my love I'll make you my love Oh, step versus step versus step Oh na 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 step versus step versus step watch your step step watch your step watch your step Oh na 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 step watch your step watch your step watch your step step watch your step watch your step Oh baby watch your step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  step watch your step watch your step Oh baby watch your step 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 โอ้ยชินโนสเกะคุงก็เก่งเหมือนกันนะจ๊ะ แต่ว่ามันก็เป็นภาษาไทยอยู่ดีนะจ๊ะ ชินโนสเกะคุงอ่ะร้องอะไรของนายเนี่ย โอ้ก็ร้องเพลง Watch Your Step ไงจ๊ะ เอาล่ะเด็กๆจ้าเด็กๆรู้จักเพลง One Little Finger ไหมจ๊ะ ไม่รู้จักแฮะ ผมรู้ครับมันร้องเนี่ย one little finger น่ะโอ้ร้องว่าไงจ๊ะอ๋อ one little finger one little finger one little finger tap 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 put your finger up put your finger down put it on your head head น่ะโอ้ยมากเลยจ้างั้นทุกคนน่ะมาเต้นแล้วก็ร้องด้วยกันนะจ๊ะโอ้โอเคค่ะโอเคจ้ะทุกคนทำได้เยี่ยมมากๆเลยนะ เดี๋ยวครูนะจะส่งรูปไปให้พ่อกับแม่เธอดูนะจ๊ะโอ้เย่เย่ชินโนสุเกะนะไม่ต้องพูดเลยนะเต้นมั่วมากเลยนะ อยากให้พ่อกับแม่ดูจังเลยนะ เอาล่ะทุกคนหลังจากที่ร้องเพลงมาแล้วนะ ทุกคนรู้ไหมว่ามีคำศัพท์อะไรมั่งก็พูดมาเลยนะจ๊ะ ถ้าใครพูดได้เยอะที่สุดคนนั้นชนะจ้า อ๋อไม่รู้เลยอ่ะโบไม่รู้อ่ะเนเน่ก็ไม่รู้เนเน่จำอะไรไม่ได้อ่ะโอ้ผมรู้ครับผมรู้ครับ ว่าไงจ๊ะชินโนสเกะคุง ผมรู้ครับก็คือว่านะ finger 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 โอ้ยเก่งมากเลยจะได้แล้วหนึ่งคะแนน ผมครับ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 อ๋อคัสมาคุงมีอะไรจ๊ะอ๋อก็คือ finger eyes arm foot แล้ว eyes มี nose ear โอ้ดีมากเลยนะจ๊ะ แล้วคนอื่นนะจ๊ะมีไหม ไม่รู้ครับ ผมก็ไม่รู้ครับเนเน่ก็เหมือนกันค่ะสรุปนะจ๊ะคือคาสมาคุณชนะนะจ๊ะโอ้เย่ดีจังเลยนะโอ้โหรางวัลจะเป็นอะไรกันนะเอาล่ะทุกคนตอนนี้ก็เลิกเรียนแล้วนะจ๊ะกลับบ้านได้เลยจ้า เย้ เอาล่ะทุกคนเดี๋ยวผมน่ะจะเปิดดูแล้วนะว่ามันมีอะไรบ้างอ่ะชึบนี่ ว้าว มีขนมด้วยเนอะทุกคน แล้วก็มีน้ำด้วยนะอ๋อคัสมาคงสุดยอดไปเลยนะทำไมไม่มาแบบเนเน่จังด้วยอ่ะโอ้น่านาสิงั้นเดี๋ยวพวกเรากลับดีกว่านะ โอเคได้เลยมิสเตอร์เอดูเหมือนว่าคุณครูเขาจะส่งรูปมันด้วยนะ โอ้ยดีจังเลยนะได้เต้นเพลงด้วยนะไหนดูซิดูนี่นี่เองนะไหนจึ๊บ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 ไหนดูซิไหนดูซิจึ๊บจึ๊บจึ๊บอ๋อนี่ไง อู้ดูดิ one little finger one little finger one little finger tap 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 put your finger up put your finger down put it on your head head one little finger one little finger one little finger tap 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 put your finger up put your finger down put it on your eyes eyes one little finger one Little finger, one little finger, tap tap tap. Put your finger up, put your finger down, put it on your nose, nose. One little finger, one little finger, one little finger, tap tap tap. Put your finger up, put your finger down, put it on your arm arm. หุยทำไมชินโนสเกะมาเต้นอย่างนั้นน่ะโอ้ได้สิชินโนสเกะเต้นดีๆหน่อยลูกเต้นมันพร้อมกันกับเพื่อนหน่อยแล้วอาจูอาจาอาจูเจโอ้จูจ้าจูเฮ้ยชินโนสเกะเต้นอะไรของนายเนี่ยโอ้อย่าจูอย่าจูอย่าเฮ้ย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 อย่าดึงกางเกงฉันโอ้เดี๋ยววู้รู ฮะ อ๋อ เออคาคาสมาคุงเออ เออเฮ้ย คาสมาคุงเออเออโอ้ one little finger, one little finger, one little finger, tap tap tap. โอ้ one little finger. โอ้ยคาสมาคุงนี่ โอ้ยชิโนสุเกะทำอะไรของลูกเนี่ยไปเปิดให้เห็นกางเกงในได้ไง ชิโนสุเกะเนี่ยนะบ้าจริงๆเลย One little finger. เออเฮ้อภาษาอังกฤษนี่สนุกจัง One, two, three, four. นามากุรุมันดูมันกันมันดูมันเซงกันดาบาดิซาเรโอมา กาจอริคดีเนดึงกินาโซชินโนสเกะโอ้ รามาโบสนามา อาตเซเกนายงซัมนีโมนุมนิโร อาชิกานาวิจิยู อารามาเนดูกันนุเซนินามากุกุนามุลามุ ゾムナネシマルクナネシマローザローサムナムニグキノトシェノスケポニクポニクポニクミンダマアマゼテルノラマスカニタネサシキナモショライナヌシニテ。ไดรี่นี้ก็จบอย่างมีความสุข ถึงแม้เขาสามารถคุณจะมีความสุขก็ตาม มีความสุขบ้าอะไรแล้วชินโนสุเกะ จอบอจบจ้า ไม่มีเรียนภาษาอังกฤษหรอกนะจ้าขี้เกียจ